สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาทดสอบสลับใบหน้านะครับด้วย AI นะครับในคลิปวิดีโอนะครับ ว่าจะสามารถทำได้ไหมหรือว่าทำได้ดีไหมนะครับ อันดับแรกผมจะไปหาตัวอย่างคลิปวิดีโอนะครับในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Pexel นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะดูตัวอย่างนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับตอนนี้ผมดาวน์โหลดคลิปนี้มาแล้วนะครับเนี่ยชายหนุ่มที่กำลังโบกมือนี่นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อโหลดคลิปตัวอย่างมาแล้วนะครับผมก็จะเปิด Google ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์คำว่า swap face นะครับ ซึ่งนะครับผมได้ทำคลิปสอนไปแล้ว1ครั้งนะครับว่าเว็บไหนนะครับทำออกมาได้โอเคแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาแนะนำอีกเว็บหนึ่งนะครับก็น่าจะเจ๋งเหมือนกันนะครับชื่อว่า Miocreate ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเปิดเว็บนี้ขึ้นมานี่หน้าตาเว็บจะเป็นแบบนี้นะครับ Miocreate นะครับ เสร็จแล้วนะครับตรงกลางนี้วิดีโอ Face Swap นะครับผมก็จะคลิกมาที่เมนูนี้นะครับ แล้วเราทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอนะครับที่เราโหลดมาจากตัว เว็บ Pexel เมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวผมโหลดมาแล้วเนี่ยนะผมโหลดมาแล้วครับ จากนั้นก็ Open คลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้อัปโหลดนะครับใบหน้าของเรานี่นะครับใบหน้าของเรารูปภาพถ่ายภาพนิ่งของเรานี่แหละนะครับ ไปอัปโหลดภาพของเราขึ้นมา จากนั้นก็แค่นะครับ swap face now นี่นะครับ แล้วเราก็แค่รอนะครับให้เขาเริ่มประมวลผลนะครับเขาก็จะวิเคราะห์วิดีโอ แล้วก็วิเคราะห์ใบหน้าเรานะครับพอทำเสร็จเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์ไปพร้อมๆกันนะครับว่า Miocreate จะทำภาพคลิปวิดีโอที่สลับใบหน้าออกมาได้เจ๋งแค่ไหนครับ อ้าวเรียบร้อยนะครับเนี่ยแป๊บเดียวนะครับไม่นานนะครับนี่คือ คลิปวิดีโอที่มีการสลับใบหน้าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนี่นะครับนี่กำลังเพลย์ ใช้ได้เลยทีเดียวนี่นะครับ นี่นะครับรอยยิ้มนั่นนี่นะครับ ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้นี่ ก็ถือว่านะครับเว็บนี้ก็สลับใบหน้าเป็นคลิปวิดีโอออกมาใช้ได้ดีทีเดียวนะครับนี่สามารถที่จะซูมเข้ามากดดาวน์โหลดนะครับไปใช้งานได้นะครับ ก็มาทดสอบให้อีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับสำหรับใครที่สนใจการทำคลิปวิดีโอแบบสลับหน้านะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ